สวัสดีครับเจ้าเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับ5คู่ครับของวันพุธที่ 14 พฤษภาคมนะครับเราเริ่มกันด้วยลาลิก้าสเปนครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับบียาร์เรอัลครับที่จะเปิดสนามเป็นเจ้าถิ่นนะครับพบกับทางด้านเลกาเนสครับบียาร์เรอัลนั้นอยู่อันดับที่ 5 ของตารางครับพวกเขายังมีอยู่ในพื้นที่ครับที่จะได้ไปเล่นในยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับถ้าสามารถเก็บแต้มอย่างสม่ำเสมอได้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับเลกาเนสอันดับที่ 18นะครับพวกเขาอยู่ที่ 3 จากท้ายครับยังต้องการชัยชนะเพื่ออย่าหนีตกชั้นอยู่นะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นเกมเปิดครับซึ่งยังเข้าทาง บียาร์เรอัลครับก็เชื่อว่า บียาร์เรอัลนั้นมีความพร้อมมากกว่าครับแล้วก็เรียกว่าเดิมพันพวกเขาค่อนข้างจะสูงครับในการที่จะไปเล่นแชมป์ลีกฤดูกาลหน้าดังนั้นเชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นเปิดบ้านชนะได้ครับ2-0 คู่ที่2ครับก็จะเป็นเกมลาลิก้าเช่นเดียวกันครับเวลาเดียวกันครับเที่ยงคืนตรงนะครับเดปอร์ติโวอาลาเบสจะพบกับบาเลนเซียนะครับโดยเกมนี้อาลาเบสเจ้าถิ่นอันดับที่ 17นะครับมี 1 แต้มครับเหนือโซนตกชั้นขณะที่บาเลนเซียฟอร์มดีมากครับอยู่อันดับที่ 10นะครับเกมล่าสุดของอาลาเบสครับพวกเขาก็บุกไปแพ้แอตเลติกบิลเบามานะครับ1-0นะครับส่วนทางด้านบาเลนเซียชนะมา 2 เกมติดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเคตาเฟ่มา 3-0 ครับบาเลนเซียฟอร์มดีมากนะครับ5เกมล่าสุดนั้นชนะ 3 เสมอ 2 ครับถ้าเปรียบเทียบเกมจากฟอร์มล่าสุดเชื่อบาเลนเซียนั้นดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ head to head ถือว่าทุกครั้งที่เจอกันอาลาเบสจะทำได้ดีครับโดยเจอบาเลนเซียครับดังนั้นคู่นี้ก็มีโอกาสที่ออกมาเสมอกันครับและเชื่อว่าเกมนี้อาจจะจบลงด้วยการเสมอกัน1-1ครับแต่ถ้ามีผู้ชนะก็ขอเลือกบาเลนเซียคู่ที่3นะครับก็จะเป็นเกม FA คัพของตุรกีนะครับเป็นตุรกีคัพนะครับซึ่งจะเล่นสนามเป็นกลางครับที่กาเซียนเทปสเตเดียมนะครับแทรบซอนสปอร์ครับทีมอันดับที่ 8 ของลีกครับจะเจอกับกาลาตาซารายครับทีมจ่าฝูงของลีกนะครับคู่นี้เจอกันมาแล้วครับสดๆร้อนๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับโดยทางด้านกาลาตาซารายนั้นบุกไปชนะแทรบซอนสปอร์ถึงถิ่นนะครับ2-0ครับเกมนี้กลับมาเล่นกันครั้งในรอบชิงชนะเลิศบอลถ้วยก็ถือว่ามาเร็วเหลือเกินครับในการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกาลาตาซารายนั้นถือว่าผลงาน head to head ในการเจอกับแทรบซอนสปอร์5เกมหลังสุดพวกเขาก็ชนะทุกเกมนะครับก็ถือว่าเป็น head to head ที่ค่อนข้างโหดมากครับเวลาเจอกันดังนั้นก็เชื่อว่ากาลาตาซารายครับเกมนี้ก็น่าจะเล่นแล้วก็เอาชนะได้ครับ3-1ครับเป็นชัยชนะที่ย้ำแค้นแทรบซอนสปอร์ได้อีกครั้งครับในเกมนี้ครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมในโคปาอิตาเลียรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งเอซีมิลานครับจะพบกับโบโลญญาครับเอซีมิลานนั้นชนะมา4เกมติดแล้วนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเจอกันมานะครับในลีกในเกาโชเซเรียอาเนี่ยซึ่งมิลานเปิดบ้านชนะโบโลญญามา 3-1 ส่วนทีมโบโลญญานั้นก็ ก่อนหน้าที่จะแพ้มิลาน 3-1 พวกเขาก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 2 เสมอ 2 นะครับผลงานก่อนหน้านี้ก็ดีอยู่นะครับแต่คู่นี้ถือว่า head to head นั้นทางด้านโบโลญญาสู้มิลานไม่ได้ครับมิลานทำได้ดีเวลาเจอกับโบโลญญานะครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่าเป็นอีกเกมครับที่มิลานจะเฉือนชนะโบโลญญาได้ครับ2-1 คู่สุดท้ายครับก็จะเป็นลาลิก้าสเปนครับกลับไปที่สเปนอีกครั้งหนึ่งในเวลาตี 2:30ครับเรอัลมาดริดครับเล่นที่ซานติโกเบร์นาเบลพบกับมายอร์กานะครับมาดริดเพิ่งแพ้บาร์เซโลนามา 4-3 ครับเรียกว่าความหวังในการลุ้นแชมป์ลาลิก้าแทบจะดับวูบเลยนะครับส่วนมายอร์กานะเปิดบ้านชนะเบลลิดมา 2-1 ครับคู่นี้ก็ถ้า head to head นั้นถือว่ามาดริดนั้นดีกว่าครับแต่ว่าถือว่ายิงไม่ค่อยขาดนะครับเวลาเจอกับมายอร์กาเป็นจุดที่ต้องสังเกตเหมือนกันครับแต่เกมนี้ก็เชื่อว่ามาดริดก็ต้องยังทุ่มเทอยู่นะครับเผื่อบาร์ซ่าจะพลาดนะครับดังนั้นมาดริดก็ น่าจะเดินเครื่องเต็มที่ครับ และก็เปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาได้ในเกมนี้ครับ2-0ครับนี่คือทัศนะของฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับ